โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมใหม่กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่ด้วยนะครับคนดู แล้วก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่พี่จะขึ้นสองดาวนะครับคนดู ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะคนดูก็สามารถรับชมได้นะครับ ในช่องพี่นะคนดู แล้วมีคนกับเพื่อนเราด้วยนะ มาดูกันนะครับคนดูว่าพี่จะคว้าบูย่าได้ไหมครับ ชนะต่อเนื่องสองเกมนะคนดูที่หนึ่งนะ ถ้าได้ก็ชนะที่หนึ่ง สองเกมนะครับ มาลุ้นกันนะ เกมนี้ก็เจอตึงซะด้วยนะครับคนดู ก็มีแต่ตึงๆเลยนะครับ เราก็เล่นไม่ประมาทนะครับคนดู ดูเหมือนว่าจะมีสองคนนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคนดู โอเคเพื่อนเราเก็บไปหนึ่งแล้วนะครับ ดาวสวย ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะคนดูนะไอ้บอสวยครับหมดตี้นะ แล้วก็สุ่มทีมมาอีกเช่นเคยนะครับคนดู เกมนี้ก็มากับแฟนด้วยนะครับ และเกมนี้ก็เจอตึงด้วยนะครับคนดูมาลุ้นกันนะครับว่าพี่จะคว้าบูย่าเกมสองได้ไหมนะคนดู แรงใหญ่เป็นอะไรที่ชนะที่หนึ่งติดต่อกันยากมากเลยนะครับคนดูนอกจากเราจะแคมป์จริงๆนะ แต่พี่เล่นไม่แคมป์นะครับคนดูพี่จะเล่นวิ่งหาศัตรูนะ บางทีไม่เจอศัตรูพี่ก็เปิดล่าศัตรูนะครับคนดูเราก็มาฟาร์มเมืองนี้ต่อกันเลยนะครับ ก็ขอโทษคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ที่พี่หายจากการ เล่นเกมแล้วก็หายจากการลงคลิปนะครับ คนดูพี่ไม่สบายนะ ก็ขอโทษกันด้วยนะ พี่ก็ไม่มีเวลาอัดคลิปเลยนะคนดูพี่ไม่สบายนะ ก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะครับ แล้วตรงนี้มีคนด้วยนะคนดู ดาวสวย มาไหนเนี่ยคนเนี้ย
Triple kill.
มาจากไหนเอ่ย โอ้เขาชุบเพื่อนได้นะคนดู ส่วนคลิปที่พี่จะสอนกระโดดยิงหัว เอ็ก เอ็ม แปด นะคนดู รอหน่อยนะครับ คลิปสอนกระโดดยิงหัว เดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนลากยิงหัวด้วยนะ เดี๋ยวพี่ก็จะมาเปิดตั้งค่าด้วย และใครที่อยากเห็นตั้งค่าพี่เนาะ คนดูแพทนี้นะครับ พี่ก็ตั้งค่าเหมือนเดิมนะ มีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับ คนดู ก็ฝากกดไลค์พี่ด้วยนะ สองร้อยไลค์นะคนดู ได้ไหมคนดู ขอเท่านี้นะครับ ก็สองร้อยไลค์ก็พอนะคนดู เดี๋ยวพี่ก็จะมาเปิดตั้งค่าให้นะ แล้วก็ฝากแชร์คลิปให้พี่ด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปอีกนะครับคนดู พี่ก็ยังไม่หายไปไหนนะ คนดูก็อย่าเพิ่งหายไปไหนเหมือนกันนะครับ ไปครับคนดูเราหาล่าคนกันต่อเลยนะครับคนดู ก็ตอนนี้ก็วิ่งมาได้ประมาณสักเมืองสองเมืองแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอคนเลยนะคนดู
ไปที่คลังแสง
เปิดล่าดีไหมนะ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
มีคนด้วยนะครับข้างหน้าเรานะคนดู สวยได้ชิปอัพสาม เรียบร้อยนะครับ สกาพี่ก็เวลสามแล้วนะ
ไปตรงนั้น
ดักรอนะครับคนดู เวลาเราเจอตึงๆเราก็พยายามดักเหลี่ยม ดักรอนะ รอหลอยรอ
ไปตรงนั้น
ยิงลัดอย่างนี้นะครับ แล้วคือคนเปิดโดนเยอะมากเลยนะคนดู แล้วข้างหน้ามีไอวอลตั้งนะครับ อย่างนี้ก็ได้บวกสิ ดันเลยนะครับคนดู ข้างหน้ามีคนเปิดเราด้วย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เจ็บหนักเลยนะ ดาว ดาวอีกหนึ่ง
Quadra kill.
สวยนะคนดู ดาวไปสอง ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะข้างหน้านะครับ โอเค มีสองนะ เพื่อนเราเช็คโดรนมาให้นะครับคนดู อย่างนี้ก็สวยนะครับ
Dominating.
เจอถ้าเราสุ่มทีมไปเจอเป็นคนเป็นงานนะคนดู ก็สวยเลยนะ เขาก็เช็คโดรนให้อย่างนี้ เราก็เล่นสบายนะครับ ขอขออภัยในเสียงไม่ดีด้วยนะครับคนดู พี่ไม่สบายนะ มา แล้วเพื่อนเบอร์สี่เราเก็บไปสามคิวแล้วนะ สวยเลย แล้วก็วิ่งเข้าวงกันก่อนเลยนะครับ ส่วนใครที่ถามพี่นะว่าพี่เล่นโทรศัพท์รุ่นอะไรนะคนดูก็พี่เล่น iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ และส่วนที่ถามมาก็ปุ่มยิงนะคนดูที่พี่จับนะคนดู ก็มันขึ้นรูปเพชรนะคนดูมันเราเล่นปืนให้แบบเล่นปืนนั้นแบบนั้นๆน่ะให้แบบชำนาญเล่นบ่อยๆนะครับคนดู ก็จะขึ้นรูปเพชรนะ ส่วนใครที่ถามนะ เล่นแบบให้ขึ้นตำนานอย่างเงี้ยคนดู มันจะมี พี่ก็บอกไม่ถูกนะครับคนดูมันเป็นยังไงนะ ส่วนใครที่ถามมาก็เล่นปืนนั้นๆให้แบบนานๆเล่นบ่อยๆนะครับ แล้วก็จะขึ้นเองนะคนดู
But it's too late now. I remember you and me.
ส่วนใครที่อยากเล่นซองควงพิ้วๆแบบจุ๊บเก่งๆก็เอาแคโรลีนมานะครับคนดู มันเป็นตัวซองซิ่งนะคนดู มันก็จะซิ่งสุดๆนะบอกเลย มีตัวสลิงข้างหน้า อย่างนี้ มาแฟนพี่ไปก่อนเลยนะ เฮ้ย ตกข้างล่างว่ะคนดู เฮ้ย มาอย่างนี้ เจ็บ อุ้ยไม่ดาว ดาวสวย ดาวอีกหนึ่งสวย ดาวสวย ดาวอีกสวย เก็บไปสามนะคนดูตรงนี้นะ
Unstoppable! Rampage!
นะครับคนดู เราขึ้นไปชุบแฟนกันเลยนะครับ
Killing spree! Killing spree!
ชุบได้สองคนเลยนะคนดู เก้าคิวแล้ว มาลุ้นกันเลยว่าจะได้สองเกมไหมสองเกมติดไหมนะครับ ไม่รอช้านะคนดูเช็คโดนนะ เรามีไอเทมอะไรเราใส่หมดเอ้ยข้างหน้ามีตัว เจ็บ เฮ้ยไม่ดาว โอเคสวย
Killing spree!
อุ้ยโดนตรงไหนยิงอะคนดู เนี่ยแล้ว น่าจะบนเคนเหลืองนะคนดู โอ้โห อุ้ยพี่ก่อนเลยเหรอ
ขอของหน่อย
ไม่น่ารอดนะครับ วงบีบแล้วนะ ลงมาซะดีๆนะ เอามาโดดมาอย่างนี้ อ้าว ดาว เรียบร้อยครับ เหลืออีกหนึ่งคน ก็จะแชมป์สองเกมติดเลย ชนะต่อเนื่องสองเกมนะ
กิลคูลดาวอยู่
อีกตัวอยู่ไหนอะคนดู วิกับเพื่อนนะ ช่วยกันเลย โอเค เพื่อนเราก็เก็บมาได้นะครับ เรียบร้อยคนดูแล้วก็ชนะนะคนดูคว้าบูย่าได้เกมที่สองนะครับ บวกมาห้าสิบเอ็ดนะครับคนดู ดาเมจ สามพันสี่ สิบเอ็ด คิวนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ และใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ